อีก 50 บาทเพื่อที่จะได้ diffuser อีกเครื่องหนึ่งเนี่ย อันนี้คุ้มสุดๆเลยนะคะ ก็ปอก็อยากจะแนะนำสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีของนะคะปอเพิ่งได้รับเมื่อวานนี้นะคะแต่ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่าเนาะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับ เดือนนี้นะคะมิถุนายนนะคะ ที่ทางบริษัทเนี่ยได้มีอะไรพิเศษพิเศษนะคะ นี่เลย ถุงนะคะนี่สวยงามนะคะสำหรับ สมาชิกที่สั่งสินค้านะคะผ่านทางให้เขามาส่งที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้รับถุงเป็นแพคเกจจิ้งแบบนี้เนาะแต่ว่าถ้าไปอย่างที่บริษัทอะค่ะก็เวลาถ้าไปรับเองเนี่ยก็จะเป็นถุงกระดาษนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุงที่แบบว่า เราสามารถจะใช้เป็นแบบ reuse ได้ อันนี้มีแบบกระดุมแพ็คให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันที่อยู่ในนี้นะคะ ที่บริษัทเขาแพ็คมาให้เนาะเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะว่ามีน้ำมันกลิ่นอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะที่ โปรโมชั่นของเดือนมิถุนายนเนี่ยที่ปอดูแล้วแบบเฮ้ยมันน่ารักจริงๆนะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย diffuser นะคะ ก็ที่เหมาะสำหรับเด็กๆเนาะ Kids Time Collection ค่ะ อันนี้ เดี๋ยวปอแกะให้อันนี้ก็จะเป็นรุ่น
ให้ดูเลย
Kitty นะคะ ทานนันทานมาแล้วค่ะ นี่ แมวเหมียวน้อย Kitty รุ่นนี้เลยก็มีสายชาร์จนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ นี่เขามีการกระแทกให้ แล้วก็จะมีคู่มือในการใช้ที่เป็นภาษาไทยนะคะ ก็ใช้ไม่ยากค่ะสำหรับเครื่อง diffuser นะคะ นี่เลย ก็จะมีสาย USB แบบนี้นะคะ เสียบง่ายๆนะคะ แล้วก็เสียบกับไฟแบบนี้ แล้วก็ กดใช้ได้เลยค่ะ ในส่วนของน้ำก็เติมน้ำได้ประมาณ 100 ml เนาะ เนี่ยค่ะเขาจะมีข้างในให้เขียนว่า max นะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า เนาะตรงนี้เนาะโอเคเนี่ยค่ะ เขียนว่า max เนาะก็คืออย่าให้น้ำเกินระดับตรงนี้นะคะ เติมน้ำนะคะ แล้วก็ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ เสียบปลั๊กแล้วก็กดใช้งานก็คือจะมี 1 ปุ่มนะคะ อันนี้ก็ใช้ไม่ยากค่ะ แต่ว่าน่ารักนะคะ ก็ Kids Collection เนี่ยจะประกอบด้วย1นะคะ ก็เครื่อง Diffuser นะคะ ก็อาจจะเลือกเป็น น้องแมวเหมียวนะคะ อย่าง Kitty นะคะ หรือว่าพี่หมีนะคะ ก็เหมาะสำหรับเหมือนแบบว่าห้องสตูดิโอนะคะ ก็พื้นที่เนี่ยประมาณ 25 ตารางเมตรนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเราสามารถจะเปิดใช้นานสูงสุดเนี่ยต่อเนื่องได้ 5 ชั่วโมงค่ะทำงานอย่างไม่ต่อเนื่องเนี่ยได้ถึง 10 ชั่วโมงนะคะ เขาก็จะเปิดแล้วก็ปิดเนี่ยสลับกันไปนะคะ ปริมาณน้ำที่สามารถบรรจุได้เนี่ยประมาณ 100 ml นะคะ แล้วก็ระบบเนี่ยจะตัดอัตโนมัตินะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าแบบเอ้ยถ้าน้ำหมดแล้วเนี่ยเครื่องมันจะทำงานต่อหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อันนี้ก็หายห่วงนะคะสำหรับเครื่องของ doTERRA ทุกรุ่นนะคะ ก็เป็นระบบอัลตราโซนิกค่ะ ก็รุ่นนี้จะมีน้ำมันทั้งหมด 3 กลิ่นค่ะ ที่เป็นน้ำมันกลิ่นที่แบบเหมาะกับเด็กมากๆเลยนะคะ ก็กลิ่นแรกนะคะ เป็นกลิ่นที่พลาดไม่ได้นะคะสำหรับกลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะ กลิ่นลาเวนเดอร์เนี่ยอ่อนโยนกับทุกสภาพผิวเลยนะคะ แล้วก็มีความหอมเป็นดอกไม้ละมุนละมุนนะคะ ช่วยทำให้เรารู้สึกว่า calming นะคะ ให้รู้สึกสงบนะคะ เวลาที่จะใช้เนี่ยสำหรับเด็กๆเนี่ยก็อาจจะใช้ก่อนนอนก็ได้นะคะ ก็หยดใส่เครื่อง diffuser แบบนี้ค่ะ แล้วก็เปิดให้น้องก่อนนอนนะคะ อันนี้ก็ใช้ง่ายนะคะ ส่วนกลิ่นที่2นะคะ เป็นกลิ่นเบอร์กามอตค่ะ กลิ่นเบอร์กามอตเนี่ย จะต้องบอกว่าเป็นกลิ่นตระกูล citrus นะคะ ที่แบบพิเศษมากๆเลยค่ะ เขาจะเป็นกลิ่นที่มีทั้งแบบ uplifting นะคะ ก็คือทำให้แบบรู้สึกกระปรี้กระเปร่านะคะ และอีกในมุมนึงนะคะ เขายังช่วย calming ด้วยนะคะ ก็อันเนี้ย ปอว่าน่าจะเหมาะกับเวลาที่น้องๆหนูๆว่าแบบเรียนกันที่บ้านเนาะลองเปิดใส่เครื่องกระจายกลิ่นอย่างเวลาช่วงแบบบ่ายๆแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างบางคนเนี่ยก็อาจจะแบบรู้สึกงอแงอะไรอย่างเงี้ยก็กลิ่นนี้ก็จะช่วยทำให้รู้สึกแบบสงบลงได้ด้วยนะคะ หรือว่า เวลาที่แบบช่วงบ่ายเรียนแล้วแบบง่วงเหงาหาวนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หยดกลิ่นเบอร์กามอตเนี่ยก็ได้นะคะ ก็จะทำให้รู้สึกแบบกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นนะคะ อันนี้ก็กลิ่นที่2ส่วนกลิ่นที่3นะคะ ก็เป็นกลิ่นโรมันคาโมไมล์ค่ะ โรมันคาโมไมล์เนี่ย ถ้าจะให้แบบโดยทั่วๆไปเนี่ยเราจะได้ยินเกี่ยวกับโรมันคาโมไมล์เวลาที่แบบเป็นชาโรมันคาโมไมล์เนาะอันนี้ปอก็อยากจะแนะนำเหมือนกันนะคะว่ากลิ่นเนี้ยมันเป็นคล้ายๆดอกอ่ะดอกเขาจะคล้ายๆดอกเดซี่อะค่ะ เป็นแบบดอกสีขาวแล้วก็มีสีเหลืองๆเนาะก็จะเป็นแบบดอกเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมละมุนเหมือนกันค่ะ ก็จะมีสรรพคุณเด่นเหมือนกันนะคะ ที่ช่วยในเรื่องการ calming นะคะ ให้รู้สึกสงบนะคะ แล้วก็โดยทั่วๆไปเนี่ยเราจะได้ยินกันนะว่าจะเป็นแบบว่าดื่มชาคาโมไมล์อะไรแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ค่ะก็ ที่ต่างประเทศกันเนี่ยเขาก็ใช้ในการหยด ใส่ถ้วยน้ำร้อนอย่างเงี้ยค่ะในน้ำอุ่นๆเป็นแบบว่าเหมือนชาแต่ว่าปอก็อยากจะแนะนำเนอะว่าให้ลองหาถ้วยใหญ่ๆหน่อยนะคะแบบแก้วมักอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กดน้ำร้อนเลยนะคะแล้วก็หยดเขาลงไปสักหนึ่งหยดนะคะหลังจากนั้นเนี่ยให้ลองสัมผัสกับกลิ่นที่ของโรมันคาโมไมล์อะค่ะที่ ลงไปในบนแบบน้ำร้อนแล้วก็จะมีไอระเหยออกมานะคะก็ให้ลองแบบสัมผัสกับกลิ่นดูนะคะกลิ่นเขาจะหอมๆมีหวานเล็กน้อยละมุนละมุนนะคะก็ทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลายเนาะพอหลังจากที่น้ำร้อนเนี่ยอุ่นแล้วนะเราก็ลองจิบเขาสักหน่อยนะคะเวลาที่จิบเขาลงไปเนี่ยจะทำให้แบบว่าผ่อนคลายทั้งแบบว่าทั้งอารมณ์นะคะทั้งแบบจิตใจทั้งร่างกายของเราเลยนะคะอันนี้ก็เหมาะมากๆนะคะแล้วก็ ถ้าอย่างตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะก็อาจจะหยดคู่กันก็ได้นะคะก็จะเป็นโรมันคาโมไมล์กับลาเวนเดอร์ให้น้องๆก่อนนอนก็ได้นะคะส่วนในตอนเช้าเนี่ยอาจจะแบบว่าต้องการให้แบบน้องเขารู้สึกว่าสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะก็จะเป็นเบอร์กามอตก็ได้นะคะ ก็หยดเบอร์กามอตแล้วก็อาจจะผสมกับลาเวนเดอร์เล็กน้อยแบบนี้ก็ได้ค่ะอันนี้ก็บอกว่าเซตนี้จะเป็นเซตที่แบบว่าเหมาะทั้งแบบว่าทั้งน้องๆหนูๆแล้วก็ทั้งผู้ใหญ่แบบเรานะคะรุ่นนี้เนี่ยก็ถูกมากๆเลยนะคะก็เบ็ดเสร็จแล้วชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยที่มีเครื่องด้วยเนี่ยจะราคาอยู่ที่ 3,975 บาทนะคะแต่ว่าถ้าแต่ละคนซื้อแยกนะคะน้ำมัน3ขวดนี้ราคาทั้งหมดเนี่ยจะเป็น 3,925 บาทแล้วเพราะนั้นเราแค่ซื้อแบบจ่ายอีก50 บาทเพื่อที่จะได้ diffuser อีกเครื่องหนึ่งเนี่ยอันนี้คุ้มสุดๆเลยนะคะก็ปอก็อยากจะแนะนำนะแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยได้สัมผัสกับโรมันคาโมไมล์นะคะแล้วก็กลิ่นเบอร์กามอตเนี่ยจริงๆแล้วปอว่า2กลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่น must have เหมือนกันเนาะเพราะว่าปอเองก็มีลูกค้าเหมือนกันที่แบบว่าตามหาแต่โรมันคาโมไมล์มาตลอดเลยนะคะนี่ก็เป็นช่วงที่แบบว่า ดีมากๆที่แบบเอ้ยลองดูเซตนี้นะคะก็ซื้อเป็นแบบว่าให้รางวัลสำหรับตัวเองที่แบบว่า work from home กันนะคะในราคาย่อมเยานะคะไม่ถึง 4,000 บาทเลยนะคะก็มีคำถามก็สอบถามปอเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะหรือว่าสอบถามกับผู้แนะนำได้นะคะก็ลองใช้กันดูอันนี้น่ารักมากเลยอันนี้ปอแนะนำเลยนะคะมุ้งมิ้งมากนะคะก็ยังไงก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ work from home อย่างมีคุณภาพกันค่ะทั้ง คุณภาพทั้งทางด้านร่างกายจิตใจนะคะแล้วก็คุณภาพของการงานด้วยค่ะยังไงก็วันนี้ฝากแค่นี้ละกันนะคะขอบคุณค่ะ